พาไปดูเรื่องค่าโง่โฮปเวลคุยกันต่อหลังจากที่เมื่อวานรัฐมนตรีคมนาคมเรียกฝ่ายกฎหมายของการรถไฟไปหารือข้อปฏิบัติทางกฎหมายล่าสุดวันนี้รัฐมนตรีคมนาคมนำเรื่องนี้รายงานต่อครม.ให้รับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกครับว่าเรื่องนี้เป็นผลพวงจากการทำงานของรัฐบาลในอดีตที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับรัฐบาลนี้ก็เข้ามาแก้ปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องนี้แต่มีอีกหลายเรื่องเช่นคลองด่าน นะครับกรณีโฮปเวลต้องรอความชัดเจนในรายละเอียดคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดก่อนครับแล้วหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคมนาคมการรถไฟต้องพิจารณาว่าจะมีผลอย่างไรและจะมีทางออกอย่างไรบ้าง นอกจากนายกรัฐมนตรีแล้ววันนี้ยังมีประเด็นที่ถูกตั้งคำถามอีกมากมายท่ามกลางความมึนงงของสังคมกับค่าโง่จำนวนมหาศาลซึ่งมูลค่าเงินที่ภาครัฐจะต้องจ่ายชดเชยให้กับเอกชนในการ แพ้คดีข้อพิพาทนี่อาจจะเป็นคดีที่มีมูลค่าสูงสุดเท่าที่เคยมีของไทยครับ เงินที่ต้องชดเชยการบอกเลิกสัญญาไม่ใช่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท เพราะว่าพอไปรวมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมูลค่าจะเปลี่ยนไปครับ ตัวเลขถ้านับจากการที่รัฐบาลบอกเลิกสัญญาในปี สี่สิบ ถึงตอนนี้ก็จะ ยี่สิบสอง ปีคิดดอกเบี้ยทบต้น ปีละ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้การรถไฟต้องจ่ายเงินรวมทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาทหรือค่าเสียหายเฉพาะดอกเบี้ยสะสม สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท แต่ถ้าดอกเบี้ยจ่ายต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ ต่อปีนะครับดอกเบี้ยจ่ายต่อปีในปี หกสอง แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าการรถไฟยังยืดเยื้อการจ่ายค่าเสียหายดังกล่าวต่อไปนะครับก็จะเป็นค่าเสียหายมากกว่าแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรื่องมูลค่าเงินที่ต้องชดเชยตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดทั้งหมดเหล่านี้ก่อนที่การรถไฟจะไปเจรจากับโฮปเวลเพื่อขอประนอมหนี้ผ่อนชำระหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก่อนจะถึงกระบวนการนั้นการรถไฟต้องทราบก่อนว่ามูลค่าเงินที่ต้องจ่ายจะเป็นเท่าไหร่ เชื่อว่าจะเป็นประเด็นสำคัญครับแล้ว ยี่สิบหก เมษายนนี้บอร์ดการรถไฟจะประชุมเพื่อพิจารณาวาระเกี่ยวกับโฮปเวลครับและก็รายงานต่อคมนาคมต่อไป ยังมีอีกหลายประเด็นที่ถูกพูดถึงในวันนี้ครับคุณสาวิทย์แก้วหวานประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการเจรจากับโฮปเวลเพื่อที่จะทำให้การต้องจ่ายเงินชดเชยนั้นน้อยที่สุดถือเป็นข้อต่อรองที่สำคัญครับคุณสาวิทย์บอกว่าเรื่องโครงการโฮปเวลยังมีเรื่องที่การรถไฟเคยฟ้องเรียกค่าเสียหายจากโฮปเวลประมาณ สองหมื่น ล้านบาทในฐานะที่โฮปเวลทำงานโครงการนี้แต่ว่าก่อสร้างไม่แล้วเสร็จซึ่งมีการสอบถามเรื่องคดีดังกล่าวไปที่ฝ่ายกฎหมายของการรถไฟก็ระบุว่าคดีนี้นะครับอยู่ในชั้นของอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าจะใช้คดีดังกล่าวเป็นประโยชน์ในการเจรจาได้บ้างหรือไม่ขออนุญาตแก้ไขตัวเลขนะครับที่การรถไฟเคยฟ้องเรียกค่าเสียหายจากโฮปเวลนั้น สองแสน ล้านบาทนะครับ อีกเรื่องที่สหภาพแรงงานการรถไฟพูดถึงเรื่องการไล่เบี้ยคนที่ไปทำสัญญาเสียเปรียบกับเอกชนจนเปิดช่องให้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากไทยได้ในอดีตไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองผู้บริหารการรถไฟในอดีตซึ่งแม้ว่าหลายคนจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ต้องอันนี้คุณสาวิตบอกว่าต้องนำมาตีแผ่ให้สังคมทราบและถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินชำระค่าโง่แต่ก็สามารถนำตัวมารับโทษจำคุกได้มุมของคุณสาวิตแก้วหวานประธานสหภาพแรงงานการรถไฟครับ สำหรับประเด็นทางข้อกฎหมายที่ถูกตั้งข้อสังเกตมากข้อแรกคือการทำสัญญาระหว่างการรถไฟกับโฮปเวลในขณะนั้นที่ถือว่าเสียเปรียบอย่างมากข้อเท็จจริงปรากฏว่าโฮปเวลไม่สามารถก่อสร้างโครงการคืบหน้าตามอายุสัญญาแต่ไทยไม่สามารถบอกเลิกสัญญาได้ สอง การต่อสู้ในชั้นอนุญาโตตุลาการภายหลังทำอย่างรอบคอบหรือไม่มีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงแพ้คดีจนต้องไปจ่ายค่าโง่ในครั้งนี้รวมถึงปัจจัยที่เป็นปัญหาของไทยที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่เพื่อจะนำมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและก็ในอนาคตด้วย โดยที่กอร์ดอนวูซึ่งเป็นเจ้าของโฮปเวลที่เป็นนักธุรกิจที่พัฒนาโครงการสำเร็จมามากระบุว่าการทำโครงการโฮปเวลที่ล้มเหลวมาจากการที่ไทยขาดเสถียรภาพทางการเมืองมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีรัฐมนตรีคมนาคมแทบจะทุกปียังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อเพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ที่มีการพูดถึงการตั้งข้อสังเกตของคุณสาวิตแก้วหวานประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจของการรถไฟนะครับ
ค่ะ